กูไลฟ์ตั้งแต่โหลดเกมเลยอะ <laughs> เอาดิสัตว์กูไลฟ์ไปตั้งแต่โหลดเกมเลยที่ กว่าจะโหลดเสร็จอะเป็นชั่วโมงอะ มันดูความเร็วการโหลดเดียววะ ไอ้คนมันดู เข้าไปแล้วทำอะไร ไปซัดบอสไอ้เหี้ย พี่นัทลองพูดหน่อย
ไม่พูดครับไม่พูดไม่พูด
ไอ้เหี้ย noise แม่งตัดเสียงผมหายไปเลยวะ
ไอ้เหี้ยตัวเสียงรบกวน
What the fuck is that เสียงพี่นัทเสือกชัดกว่าไอ้นี่เฉยเลยวะเสือกชัดกว่าไมค์ผมอีก
เออ what the fuck บอกแล้วแกอะไรเสียงรบกวน
เปิดเราเปิดไมค์เท่ากันหรือไม่ โอ้ย12 กิกแล้วโหลดอย่างรวดเร็วโอ้ my god เน็ตเร็วมากเน็ตกูเป็นใจ <laughs> เป็นใจ
แบ่งกันบ้างดิ แบ่งสัก6 เมกดิ
ผม
แบ่งมาขอหน่อย6 เมกอะ
ผมให้พัก100 เมกก็ไม่มีปัญหาพี่
เออเอามาให้ดิเด็ดกูมันวิ่ง 1.8 เนี่ยพ่อเอากระจอกที่ไหน <laughs> คอมอย่างดีอย่างแรงเนี่ยแต่เด็ดอย่างกากอะพ่อ
เออ แกเชีย
เฮียพอคอมกูกากกากเด็ดแม่งอย่างแรงไอ้เฮีย
เน็ตโคตรกาก
อะไรวะ
การเสียสละที่เท่าเทียม แลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมเนี่ย
เย่ โอ้เกินไป
อูอีอาอูอีอาอี อัตราปัจจุบัน Elden Ring เหลือเลย
อะไรวะละ
เหลืออัดไม้เลย ใครมันไลน์มา เอาไม่
ทำไมไม่มาทำงานครับ
ทำไมไม่ทำงานครบเปล่าพี่สาวล็อกอินไลน์ไว้
อ๋อ
เอาละ
เบน
อะไรพี่
รัก 160,000อะเบน
ไม่
รัก160,000อะเบน
ไม่จริงผมไม่เล่นนะ
เฮียรักเฮียอะไรบนนั้นนะ ไอ้สัตว์
รักนี้อีกยาวไกล
แสน
อะไรคือเรนโบว์วะนะสนาเรนโบว์คืออะไรวะ อ๋อ
ฤดูหนาวปีนี้ <laughs> มีมาแล้วอะ
นั่นนะ
ฤดูหนาว
อ๋อหนาวจริง
<laughs>
สะใจสุดๆเลยอะ
หนาวแบบหนาวสะใจอะ
หนาวได้มากกว่านี้อีก
เหี้ยเวท
ว่า
สีแดงออกสองรอบติดว่ะ พ่อเหี้ยรัก160,000รักแคป12,000พ่อออกที่อะไรหมดนั้น
รักเฮียรักอะไรรักหนาววะ
<laughs>
เหี้ยรัก160,000แคป12,000นี่ออกของออกอย่างง่ายอะ
รักอะไรขนาดนั้น
รักนี้ไม่ไหวแล้วอะ
ซื้อใหม่ตั้งแยกดีป่าวะไม่หูฟังมันเฮี้ยเนาะอย่างว่า
ใช่ฟังมันเฮีย ซื้อไม่แยกไปเลย
หมอยซื้อหมอยแยก
ไม่รู้จะเล่นของรุ่นอะไรดีอะ
นะโฟไอ้เหี้ย
<laughs>
<laughs> ไอ้
หมั่นไส้แต่กูซื้อบูเยตูดแม่งเลยเถอะ
บูเยทู
ไอ้เหี้ย3,000นะแต่ไม่คุณภาพจิบหายไอ้เหี้ย บูเยตีอะ
ถ้าผมจะเกิดอะไรขึ้นถ้าผมวางหูฟังไว้ตรงพัดลมเคสคอมพายุเข้าไว้ แบบนึงตั้งไว้ก่อนแป๊บเดียว
เก็ตเนี่ย
พายุเข้าเนี่ย บูเยตูด
บูเยตูด
34ใกล้แล้วใกล้แล้ว HW Monitor ไหนดูซิมีไมค์อะไรบ้าง ดูง่ายๆครับแอดไว้เนี่ยแหละไอ้เหี้ย ถึงหลัง
โอ้ยไปเป็นหลักว่า ราคาอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แม่งมันหนีจากกันไม่เยอะ
ๆไม่เยอะ
เออ
กูดูแอดไว้เนี่ยง่ายดี
ใช่ดูง่ายนะ
ดูเว็บของ
ดูมันเบส
คืออะไรดูเว็บของจิ๊บหรืออะไรพวกเนี้ยไอ้เหี้ย ดูยากที่ไหน
มันวาง UI งง
เออ
วาง UI งงอ่ะ
วางไม่พอพี่กดโคตรยากถ้าดูในโทรศัพท์อ่ะ
เออกดโคตรยากจริง
ไอ้เหี้ย
ร้านจิ๊บอ่ะ
จิ๊บบานาน่าเหี้ยอะไรทั้งหมดอ่ะ
อืม มีสองร้านเนี่ยแอดไวกับ ISCPU อ่ะดูง่ายอยู่
อืม แต่แอร์ผมขอละไว้ผมหน่อยอะอันนั้นเขาบวกเอากำไร
เออ ปกติ
เพราะว่าอันนั้นเขาเป็น
เขาต้องสู้กับร้าน
อะไรเขาเป็น dealer นี่ถ้านับอะ
ใช่
แต่ถ้าแอดไวมันเป็นดีอะไรนะ
ไม่ได้อยู่ใน
distributor เลยไอตัวแทนจำหน่ายเลย
เออ
แต่ I have มันเป็นไอ้นี่เฉยเป็นแค่ร้านอารมณ์เหมือนเป็นร้านบริษัทเฉยๆเป็นแค่
อืม
dealer เพราะฉะนั้นดู distributor ดีกว่า
จะตัวแทนจำหน่ายแล้วก็ไปเทียบราคากับที่อื่นเนาะ
อืมว่าที่ไหนขายถูกก็ซื้อที่นั่นแหละ
เออ
แล้วไมค์อยู่ในหมวดไหนวะเนี่ย เมาส์คีย์บอร์ด headset ไมโครโฟนอ๋อนี่ไง
ไมโครโฟน
ไมโครโฟน
มาของที่เอาไว้อมได้
ฮะ
ฮะ
ลองดู
วะ
What is that
<chuckles>
Honor microphone desktop microphone ต้องเอาไหนวะ desktop อ่ะ
หมวดสิ่งของสำหรับอม
เดสก์ท็อปเดสก์ท็อป มันใจแต่ว่าเชฟไมคาราโอเกะแม่งอะ
ส่วนใหญ่พอร์ตส่วนใหญ่
ต่อแจ็ค
ไอ้ที่เอ็กโคเยอะๆ
พอร์ตมันเป็นอะไรวะ
เออเอาไอ้ไม
<chuckles>
หลักร้อย
เออ
ไมบลูทูธหลักร้อยอะ
เออไมเอ็กโคเยอะๆอย่างชอบเลยว่ะ
เออ เมื่อกี้ไม่ถามเลยนะ
ส่วนใหญ่พอร์ตไมค์มันเป็นอะไรอะ
ไอ้สีชมพูอะสอดแจ็คแจ็คสีชมพูอะ
ยาสีชมพู
USB ก็น่าจะมีมั้งพี่ไม่รู้อะไม่พี่ไม่ค่อยเล่นไม่รู้เท่าไหร่
ไมโครโฟน USB เฮ้ยไมค์มันราคาไอ้นี่ยังวะ ไม่ได้ราคาแย่ขนาดนั้นนะ
ใช่
แต่พอลงมาเป็น JBL ปุ๊บ ไอสัตว์2004
ใช่ JBL อะ
<laughs> เออ
ไปดูของ HyperX เลย
ไม่มีไม่มีไม่มี
กี่พันนะ ไม่มีอะ
ขึ้นมามีแต่ซิกโนแล้วเป็นขาแขวนไอ้ยขาจับ
ทำไมไปไข่ฮะไม่ HyperX วะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ขาจับผมติดกับโต๊ะไม่ได้อะโต๊ะผมมันเป็นไอเนี้ย
อ๋อ
บอกไม่อยากราคานะครับ
อ๋อ ตัวตันๆนะ
อืม
ไม่แน่ที่ตะเคนเคยส่งตัวพัน
ใช่เออนั่นแหละไม่ครับ
ที่ตะเคนใช้อยู่
ใช่ไม่ HyperX
อุ้ยเชี่ยเมาส์เข้ามาซูเข้าเหี้ย
มาซูไอสัตว์เจอมาซูไอ้อะ
บาซู
สัตว์เอาเกิร์ลพาดอเมริกันมาซูเข้า จ้า
What the fuck เหี้ยกระสุนแปลกประหลาดอีกแล้ว
จ้า มันเด้งเด้งเข้าไอ้นั่นเข้าข้างล่างไง
เมาซู
เหี้ย
ทำไมไมค์มันราคาถูกได้ขนาดนี้วะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
ดีแล้วที่มันถูกอ่ะอย่าบ่นเลย
เฮีย บ่นนักกันซื้อบูเยตูดไป
เบุยจืด
ไอ้เหี้ย3,000น่ะซื้อไป
ไม่มีมันไม่มีเมาส์ไม่มีไมค์อย่างอื่นแล้ววะ
ไม่มีเมาส์
อ๋อมีอ๋อมันมี gaming microphone แยกต่างหากหัวข้ออ่ะ
ก็ตามนั้น
อ๋อแล้วมันต่างไงกับเมาส์เอ้ยกับ <laughs> ทุยสัส
เมาส์เมาส์อีกแล้ว
มันต่าง
ไม่ใช่เมาส์โว้ย
มันต่างยังไงกับไอ้นี่วะ แล้วมัน
น่าจะเรื่องเซ็นเซอร์ในการจับเสียงมั้ง
เหรอ
ที่ว่า
800
เดาเดา
โอคูมา gaming microphone
ย่านเสียงน่าจะไม่เหมือนกันกับไมค์ธรรมดา
เยอะ
ไม่รู้เราไปหาดู
จะร้องไห้ โอ้ยเฮียแต่
ไปเลยครับ
gaming microphone รู้สึกว่า เยอะว่ะ
อะไรเยอะมีใครเยอะ
มันไอ้นี่เยอะมากเลย ตัวเลือกเยอะมาก
อ๋อ
เสร็จแล้วพี่เสร็จแล้ว
<laughs> เสร็จแล้วก็เล่นดิ
เสร็จแล้วแป๊บนึง อยู่ไหนวะ เอลเดนกูหาไม่เจอ อ๋ออยู่นี่
เป็นไลฟ์เป็น private ป่ะดิทำไมไม่เห็นขึ้นในแจ้งเตือนวะ
ฮะ ไม่ใช่ private
ทำไมวะ
ก็สาธารณะเนี่ย
ไหนวะทำไมไม่เห็นแจ้งเตือนมาเลยวะ
มันไอ้นี่ถ้าช่องนั้นไม่ค่อย active นานๆอ่ะแล้วมาเนี่ย
ไม่เกี่ยวมันขึ้นหมดมันขึ้นหมด
ใช่เหรอไม่รู้แล้ว
เออขนาดไอ้ช่องไอ้ตะกันนะพี่ไม่ได้ไลฟ์เป็นปีมันยังขึ้นแจ้งเตือนเลย
ไอ้เหี้ยมันโหลดไวจังวะ
เหรอ
เออ กู search ช่องก็ได้วะ เออเนี่ยไลฟ์อยู่แต่มันไม่แจ้งเตือน หรือว่ากูไม่ได้เปิดแจ้งเตือนวะ
แล้วมันเล่นยังไงวะเนี่ยกูลืมแล้วอ่ะ กูลืมไปแล้วมันเล่นยังไงอ่ะ
ว้าวมีคนดูตั้ง0 คนเนี่ยยอดจริง
เอาหน่า เชี่ย HyperX 4,700เลยเหรอวะตัวท็อปสุด
เกมนี้เรื่องไงครับ ใช่บอกแล้ว
กด E เพื่อยืนยันกด Q เพื่อถอยกลับ เอ่อแบบ
ซื้อจอยเลยไปเป็นไป <laughs> ซื้อจอยไปเลยนะ
ไม่กูจะใช้เมาส์ แล้วทำไมกูค้างแนวนี้อ๋อกูต้องเลื่อนนี่เหรอไม่ใช่
มามันคีย์บอร์ด
เอ้า ฮัลโหล
โหลเอากี่โหล
ไม่มันค้างอยู่เงี้ยไอ้เหี้ย
เอาเกมเข้าใหม่
เออได้ละ กด E เพื่อยืนยัน โหลดเกม เวล101ริมอยู่ที่ริมเกรฟ กด E เพื่อยืนยันไอ้เหี้ย ฮะมีรถเงี้ยเงี้ย อ้ายย
อะไรวะเนี่ย
แป๊บนึงตั้งเสียงก่อน Game sound Game sound
ไล่มาคืนตะฟองมา5 ทุ่มเนี่ยนึกว่ามา4 ทุ่ม ไลวอนเดอร์ เบนก็ไม่ได้ดูไว้ไลวอนเดอร์
ไม่ได้ดู Game sound Elden
ว่าดึก
ดิสไม่เปิดแล้ว Display all display เลย โหลดโคตรนานนะเนี่ยไม่แปลกใจกูโหลดเกมใหม่เนาะ ทีนี้ก็เหลือ เช็คว่า เกมจะมีเสียงหรือไม่
มีครับ
โอ้ยเล่นยังไงวะกูลืมแล้วแล้วกูเล่นถึงไหนเนี่ย กูเล่นถึงไหนเนี่ยฮัลโหล นึกก่อนใช้สมองอันน้อยนิดนึกแป๊บ กูเล่นถึงไหนวะ อ๋อ นึกออกอะผมเล่นถึงไอ้นี่ ไอ้ อะไรวะ ไอ้ยักษ์ไฟ น้ำแข็งยักษ์ไฟ ตัวเหี้ยอะไร โอ้ยยังคงค่า setting อยู่ โอเค เราเปิด กราฟิกอยู่นะวะ เครื่องกูไม่ได้แรงขนาดนั้น การตั้งค่าคุณภาพกราฟิกสูงว้าวเฮีย มึงกายคอมกูระเบิดเลยหรือไงแบบคอมไม่ได้แรงขนาดนั้นนะไอ้เฮีย
ไอ้ค้างหมดดิเดี๋ยวนี้กูกากวะ
อะไรค้างบ้าง
ยังค้างยังหน้าดาวน์โหลดอยู่เลยเนี่ย โหลดเข้า map อะ
ไม่มันนี่มั้งไอ เขาเรียกไงนะ ผมเปิดเข้าเกมมาแม่งตั้งค่ากราฟิกสูงสุดให้ผมเลย ไลไม่เดินมั้งไล delay
ไไม่เดินหลายครั้ง
ไหลไป
ใช่เหรอ
ค้างแล้ว ค้างเวลาดาวน์โหลดอะมาสักพักแล้วเนี่ย
ใช่เหรอ
เออเช็คดิ
เอ้า เป็นงั้นนะ
เออมาละเนี่ยเดินละ
เออโอเคมาละ
ไอ้ค้าง
ค้างเฉย
โอ้ยเพลงอะไรกูฟังเนี่ย YouTube
แล้วไม่มีขอบเหลืองๆขึ้นมาตรงจอกูเนี่ย
ขอมันเป็นของ OBS
เอาออกได้ไหม
จำไม่ได้กดปุ่มอะไรไม่รู้
เอาเฮ้ยเดี๋ยวไอ้ โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมาจากไหน เฮ้ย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 ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เดี๋ยว
เหี้ยเป็นอะไรเขากระตุกเลยวะ
ไม่กระตุกได้ไงพี่กราฟิกสูงสุด แป๊บนึง ไม่กระตุกได้ไงล่ะกราฟิกสูงสุด
เอาระเบิดอะไรอ่ะกระตุกสัตว์เลยตอนเนี้ย
แป๊บนึง กราฟิกสูง ปานกลางขอ setting ก่อน ลบรอยหยัก เปิดเลยสูง หรือปิดดี ว่าพื้นผิวปานกลาง ความลึกของภาพต่ำไอ้เอฟเฟกต์การเคลื่อนไหว เงาต่ำ <laughs> ภาพแสงต่ำ <laughs> การแสดงผมแบบสมจริงต่ำไหมไปไกล ละเอียดแสงเงาเอาไว้ปานกลางแล้วกัน คุณภาพหญ้าไปเลยสูงสุดเราเล่นนี่เหี้ยอ๋อได้แค่ปานกลาง กด E เพื่อยืนยัน หายไหม หายตกยัง
เดิมเลย
ยังตกอยู่เหรอ
ตกอยู่
แป๊บนึงขอดู stream ครับ วิดีโอ 48 เฟรม ทำไมกระตุกวะ
ไม่รู้ มันกระตุกตั้งแต่วันนั้นอะมันแต่เล่น Roblox แล้ว แต่เราไม่ได้ทัก
กระตุกที่เน็ตเหรอ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวที่เน็ต เกี่ยวในฮาร์ดแวร์มันก็อะไรสักอย่างมันก็ ตั้งค่าใน OBS อะ มันกระตุกชีพหายอะตอนเนี้ยบอกเลย
เหรอ
เดินเดินแค่เดินก็กระตุกแล้วอะเอาแง่ บอกคุณแล้วให้คุณไปเช็คในนั้นก่อน ในไพรเวทก่อน คุณไม่เชื่อผม
ไม่เชื่อไม่เชื่อ แป๊บนะไอ้เหี้ย ต้องปิดธีมก่อนวะ
อ่ะไปตีมก่อน
อาจจะต้องปิดธีม
กระตุกชิบหายเลย
ตกมากเลย
ไป